สวัสดีค่ะ วันนี้ไปหาหมอมาแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องฟันค่ะ เวลาขบเคี้ยว อะไรเข้าไปเขาเนี่ย มันจะเย็นว้าวแบบโอ้ย แบบสุดยอดมากสุดเกินบรรยายเลยนะ คือก่อนหน้านั้นอะ ไปอุดฟันมานะคะ มันเหมือนว่าฟันเราแบบเทิร์นกันอยู่อย่างเงี้ยนะเขาก็จะปิดร่องมันนะคะ แล้วเวลาเรากินอาหารเข้าไปเนื้อมันจะเข้าไปอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาคอยทำความสะอาดคอยเคลียร์อะไรมันอย่างเงี้ย หมอเขาก็เลยบอกว่าให้เราไปอุด พอเราไปอุดมาแล้วมันก็เกิดปัญหาแบบโอ้ยนั่นแหละ อย่างที่บอกว่ามันเคี้ยวมันกินน้ำไม่ได้ มันก็เย็นวาบเลยนะรถไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้ววันเนี้ย หมอเขาก็นัด ให้ไปดูอีกรอบนึงว่ามันเป็นอะไรทำไมมันเป็นมีปัญหาก็เพิ่งอุดไปประมาณได้ประมาณเดือนนึงได้มั้งที่แบบทนคิดว่ามันแบบเดี๋ยวมันก็หายอะไรเงี้ยหมอเขาก็เลยให้ไปดู พอไปดูเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> หมอบอกว่า คงจะต้องถอนไอ้เขาเรียกอะไรทำความสะอาดอันเก่าอะที่รถอุดเกือบเมื่อ30 ปีแล้วตอนอยู่เมืองไทยใช่ปะ มันยังเป็นแบบอลูมิเนียมนะสีมันอะเขาก็เลยขูดขูดออกแล้วก็ทำความสะอาดด้านในอีกทีนึงแล้วก็ รอดูนะคะว่า มันจะมีอาการอีกขึ้นไหมอะไรเงี้ยเขาคิดว่ามันประมาณนั้นน่าจะดีอะไรเงี้ยเพราะว่าทำความสะอาดด้านในลึกเลยอะ แล้วก็แบบปากยังชาอยู่เลยนะคะเขาฉีดยาชาไป2 เข็มนะตอนนี้แบบลิ้นแข็งมากเลยปากนี่แบบ <laughs> หยิกเนื้อตัวเองแล้วแบบมีความรู้สึกมันหน้าชาเลยนะเวลาคุยแล้วเหมือนว่าตัวเองปากเบี้ยวอะ ดูแล้วกันรถไม่เคยมีปัญหาเรื่องกับการเสียวฟันด้านในอะไม่เคยเป็นนะพอเจอแบบ เนี่ยมันเป็นแบบนี้หรือว่าที่แบบพอเรากินน้ำเข้าไปน้ำมันโดนฟันปุ๊บเราโดน จืดเข้าไปแบบในหัวแบบว่ารับไม่ได้พอเคี้ยวอะไรเข้าไปเนี่ย มันก็แบบ ทำให้มันเย็นอะมันรู้สึกเย็นๆด้านในแล้วก็แบบไม่กล้าเคี้ยวอะเนาะนั่นแหละเราก็เลยเคี้ยวแต่ข้างนี้ข้างเดียวเวลากินอาหารนะ ก็เลยทนไม่ไหวอะบอกมันปวดมากเลยมันรู้สึกมันรบกวนจิตใจเรามากเลยก็เลยเออนั่นแหละคุณสามีเขาก็เลยว่าไปทำซะสรุปนะคุณสามีบอกว่ารอบนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะคะเขาก็อีกอาทิตย์หนึ่งเขาให้รอดูผลนะว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนั่นแหละถึงจะจ่ายตังค์คุณสามีบอกว่า เราจะกลับเมืองไทยกันอีกแล้วนะเธอเธอไม่น่าไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าที่เนี่ยอุดฟันนะราคาโคตรแพงเลยบอกให้ โดยทั่วไปอุดเนี่ยมันก็ 2,000 กว่า 3,000 อะไรเงี้ยแต่รอบเนี้ยของรถมันเป็นแบบเหมือนพิเศษอะเนาะ เหมือนแบบมันต้องทำความสะอาดพิเศษต้องทำข้างด้านในอะ น่าจะแพงมากอะไรเงี้ย สามีก็เลยว่าน่าจะประมาณ200 ยูโรได้นะเธอ <laughs> แล้วบอกว่ามันจะแพงขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องไปแล้วงั้นนะไปทำที่เมืองไทยกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับเมืองไทยกันแล้วไงอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะแบบ ใช้จ่ายอะไรให้มันฟุ่มเฟือยแต่ไอ้ความที่แบบนั้นมันมีปัญหา เราก็คิดว่าเออคงไม่มีอะไรมากมายไปแค่ไปแล้วก็ไปให้เขาดูแล้วก็เออคงไม่ต้องอะไรมากแล้วคงไม่ต้องเสียตังค์นะสรุปว่า น่าจะจ่ายเยอะยิ่งกว่าเดิมนะอาทิตย์หน้าก็ไปดูอีกทีแล้วกันนะคะประมาณไหนนะแต่ตอนเนี้ยชาไปหมดเลยนะเนี่ย พริกทอดเนี่ยเราที่เก็บมาเมื่อวานนะคะจะแบ่งให้คุณปู่ด้วยนะอันนี้เลือกเม็ดเล็กๆไปให้ท่านค่ะส่วนอันนี้ก็จะเอาไปขายนะคะเม็ดสวยมากเลยนะนี่กำลังน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะนี่ก็เป็นแอปเปิลที่เก็บมาเมื่อวานนะก็จะเอาสีทองให้คุณปู่นะคะนี่ไว้ให้ลูซี่กินเขาชอบนะ ติดไปให้ท่านนะคะเดี๋ยวท่านมาเอาตอนเย็นค่ะ ล้างสะอาดแล้วนะเช็ดค่ะ พริกทอดนะคะทอดก่อน ปลาแบบนี้เราไม่แน่ใจว่าบ้านเราเรียกอะไรนะแต่เนื้อมันอร่อยมากเลยนะคะเราก็จะมาขยำขยำใส่เกลือก่อน มาชุบแป้งไว้ก่อนค่ะ บางๆอะเนาะ อาหารคุณสามีเสร็จแล้วนะอาหารกลางวันนะคะ กินก่อนไปทำงาน โรยเกลือนะคะ น้ำมันมะกอกจบ ฝนมันจะตกนะคะคุณสามีก็ไปเก็บมาอีกแล้วนะนี่ค่ะ ยังไม่แดงเลยนะคะแต่ต้องรีบตัดนะไม่งั้นฝนมันมากระหน่ำแล้วมันจะไม่โอเคแล้วค่ะดูสิเดี๋ยวตากแดดอีกสัก 2-3 วันนะถ้ามีแดดนะคือปล่อยไว้แบบนี้นะให้มันแดงอะค่ะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนแบบกำลังโอเคเลยอะ มืดมาแล้วนะฝนตกแล้วค่ะ บ้านรถลมมาอย่างแรงเลยนะตอนนี้โอ้ยจะออกไปหาเก็บเกาลัดนะเนี่ยไปไม่ได้ละ เก็บมาด้านในหมดแล้วนะคะก็จะวางไว้ตรงนี้นะเพราะว่ามันไม่มีที่แล้วค่ะชั้นใต้ดินก็เต็มหมดแล้วดูสิเยอะมากเลยอะทุกคน ข้างบนนี้ก็เช่นกันนะไม่มีที่แล้วค่ะ <laughs> คุณสามีก็สั่งไวน์มาให้นะคะเป็นแบบคนที่หมู่บ้านเขาทำกันเองอะนะ รสชาติดีมากเลยค่ะรถกลับมาดื่มไวน์เหมือนเดิมแล้วนะคะแต่ว่าดื่มแค่วันละแก้วนะ ไม่ได้เยอะมากค่ะ เลิกไว้ตั้ง3 ปีได้แล้วนะ ฝนตกชุ่มฉ่ำแล้วนะ ของเราจะเป็นเมนูคั่วกลิ้งนะคะ หมูสับด้วยกินกับแผ่นนี้นะเหลือแผ่นสุดท้ายค่ะ หอมมากเลยอ่ะ คั่วกลิ้งอาหารใต้นะคะ นี่เลยใช้ได้มาก ลูซี่จะเลิกเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปรับเนาะ เผ็ดมากเลยพริกแกงอันนี้นะ เน้นๆค่ะ 5 นาทีลูซี่มา
Que enciende y apaga los chinos, cambia de colores.
Sí. Ah. ¿Qué? ¿Te gusta, mira? Lucía.
Ya le gustó, dijo, ¡guau! No le tengas miedo, abuela, no le tengas miedo. A mí me da un poco de miedo y esto, ¡ay! No picará esa araña, ¿no?
Hay dos cosas para Lucía. Si quieres.
Mi madre, qué miedo.
Ay,
¡Ay!
Carajo, aquí se está.
Un esqueleto, qué miedo.
¡Oh! Lucy, ¿qué hay aquí?
Tú no le tienes miedo.
Ah.
¡Oh, mira!
¡Eh!
¡Ay, qué bruja más con la escoba!
เปิดไฟ เปิดไฟ
Y unas...
Eh, eh.
¡Guau! Esa sí será una cosa que cambia de colores.
Sí, es una luz, sí, sí que hay así.
Mira, ¡guau!
Pues ya le vale esa.
ปิดไฟ ปิดไฟ
Yo sí.
ปิดไฟ
Nada,
¿Verdad?
ves, ya te vale la luz esa.
Mira. Y claro que ya vale, la lleva así y ya vale.
Ah, sí.
Le dijo que en los chinos luces de colores,
Ay, sí, sí.
será esto. Y ya lo lleva así con la mano. Pues está muy bonito.
Ah, sí.
Aquí. Y está apagada aquello, ¿no?
Sí. Pues, ¿tienes apagada la calefacción?
Sí, que no la pusieron. A ver.
Yo compré de la <laughs> para la ropa.
Y a ver si no llueve, a ver cómo está el día.
Sí, creo no, ¿eh?
Ya veremos. Bueno, hala, hasta mañana.
Hasta mañana. อุ้ยน่ากลัวจังเลยน่ากลัวน่ากลัว ชอบไหมคะ ชอบอันไหน ชอบอันไหนมากที่สุด อันนี้เหรอ <laughs> กระโดดไม่ถึงกระโดดไม่ถึง One two three ว้าว <laughs> อุ้ยกลัวแล้ว <laughs> มะเขือเทศใจแอนนะคะ แล้วก็พริกทอดสเปนนะ มันแก่แล้วเราก็เลยเอามาทำนี้ค่ะ จะเอาเข้าเตาอบ นี่ค่ะ ผลงานอบเสร็จแล้วนะไหม้ไปนิดนึงนะคะ <laughs> แต่ก็ถือว่าโอเค คุณสามีบอกว่ารสชาติดีมากเลย แต่พริกมันเผ็ดไปนิดนึง เอ้าบอกขึ้นไม่ได้
Sofía.
ใส่เลย
Sofía.
นี่เอาไว้ตรงนี้ อ่าโอเค มานี่ por ejemplo โอเค เอาละอันนี้บนห้องดูสิ
Sofia, Mila Sofia.
ลูซี่เขาอาบน้ำแต่งตัวแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวเข้านอนกันแล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะ